กรมการพัฒนาชุมชน โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอน้ำยืน เสนอสรุปผลการดำเนินงาน
ตรวจเยี่ยมการดำเนินงานโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาพชเมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกา นางสาวนันทพัฒน์สุวรรณา พัฒนาการอำเภอน้ำยืน พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนอำเภอน้ำยืน ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการดำเนินงานโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาพชณ แปลงศูนย์เรียนรู้ระดับตำบล CLM พื้นที่ สิบห้า ไร่ ของนายสมพงษ์คำศรี หมู่ ยี่สิบเอ็ด ตำบลโดมประดิษฐ์ อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี
โดยมีเจ้าของแปลงโคกหนองนาพชและนักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบนพตร่วมให้การต้อนรับในครั้งนี้ โอกาสนี้นางสาวนันทพัฒน์สุวรรณาพัฒนาการอำเภอน้ำยืนพร้อมเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนอำเภอน้ำยืนได้มอบต้นรวงผึ้งให้กับเจ้าของแปลงเพื่อต้องการชูต้นรวงผึ้งให้เป็นกิมมิคของแปลง CLM ทุกแปลงในพื้นที่อำเภอน้ำยืน นอกจากนี้ท่านพัฒนาการอำเภอน้ำยืนยังได้พบปะกับเจ้าของแปลงและนักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบพร้อมให้กำลังใจและคำชี้แนะในการดำเนินโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาพชโดยยึดหลักการมีส่วนร่วมการพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้นำไปสู่ความพอเพียงที่สอดคล้องกับบริบทในพื้นที่เพื่อจะได้เป็นจุดเรียนรู้วิถีชุมชนที่ประชาชนสามารถศึกษาและนำไปปรับใช้ในครัวเรือนชุมชนใกล้เคียงและเพื่อเป็นการเสริมสร้างโครงการให้มีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์สูงสุดนอกจากนี้ทางเจ้าของแปลงและนักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบได้เตรียมต้นทุเรียนให้สำหรับท่านพัฒนาการอำเภอน้ำยืนในการปลูกต้นทุเรียนไว้เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับแปลงด้วย